พาไปดูต่ออีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่ดุเดือดนะ ตั้งแต่ช่วงเวลาที่หาเสียงกันเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเหล่าบรรดาผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครก็ลงพื้นที่กันคึกคักเลย
เห็นชื่อแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหต้องไปฟังค่ะ
นี่คือพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง 3 คนนะคะ หมายเลข 1 คือนายคณิศร ขุริรัง ตัวแทนจากพรรคประชาชนค่ะ หมายเลข 2 ก็คือนายสราวุธ เพชรพนมพร ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็หมายเลข 3 คือนายดนุช ตันเทิดทิศ ผู้สมัครอิสระไม่สังกัดพรรค แม้ว่าผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ แต่ว่านับไปแล้ว 80% ค่ะ ปรากฏว่านายสราวุธ เพชรพนมพร ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย มีคะแนนนำนะคะ นับกันก็อยู่ที่ 277,126 คะแนน ทิ้งห่างหมายเลข 1 ค่ะ ตัวแทนจากพรรคประชาชน 230,292 คะแนน ทำให้พรรคประชาชนก็ออกมาแถลงยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ รวมถึงฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยก็ตั้งโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็แถลงความยินดีที่เกิดขึ้นนะสำหรับนายสราวุธ
ค่ะ
เพชรพนมพร ที่ก็ชนะไปในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างพรรคประชาชนนี่นะคะมีการตั้งโต๊ะตั้งแต่นับได้ 50% แล้วอะคือแบบว่าเขารู้เลยนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยทิ้งห่างกันมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะทีนี้ไปอีกหนึ่งจังหวัดที่วันนี้ก็มีการเลือกตั้งกันเหมือนกันคือเพชรบุรีค่ะมีผู้สมัคร2คนนะคะได้แก่นายชัยยะอังกินันผู้สมัครหมายเลข1เป็นอดีตนายกอบจ.เพชรบุรีแล้วก็นายกฤษแก้วอยู่ผู้สมัครหมายเลข2อดีตสสเพชรบุรีเหมือนกันค่ะผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเสร็จสิ้นไปแล้ว
ค่ะ
83.79% ปรากฏว่าหมายเลข1นายชัยยะได้ไป 110,131 คะแนนขณะที่นายกฤษได้ไปอยู่ที่ 34,261 คะแนนค่ะ